โอ้ยอาร์ตมาเนี้ยนะ
ลืมหนานะของตัว
เอาเอกสารไว้อะ
For the evidence, I keep the money back.
ถ่ายรูปแล้วก็ให้เห็นทองด้วยนะครับ
Never get.
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ย ถือว่าเป็นดาบคิงพินของเวียดนามนะครับที่ ผลิตยาเสพติดเป็นผมเรียกว่าสารสังเคราะห์แล้วกันเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่หนึ่ง
นะครับเป็นคนคิดสูตรในการผสมสารพวกนี้แล้วก็ให้ผู้ต้องหา6คนที่อยู่ที่เวียดนามเป็นคนทำแล้วก็ขาย
ไอ้สูตรที่ว่า ABE นะคะถือเป็นสารเสพติดชนิดใหม่
ทางการของเวียดนามก็ได้ออกหมายจับนาย เหงียนตังทวนนะครับคือเป็นผู้ต้อง
เราไม่พ้นความรับผิดชอบนะเพราะเมื่อไหร่ที่ หลังๆมาล่าสุดก็มีการเอาเคตามีนเข้ามาผสมในบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะครับเคตามีนเนี่ยก็เป็นวัตถุฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับ เข้าโรงพยาบาลก็เยอะด้วยประเด็นก็คือว่า เราต้องเฝ้าระวังตอนนี้ยังไม่ได้มีแพร่ระบาดที่บ้านเรายังไม่มีแพร่ระบาดที่บ้านเราแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าน้องๆอินโดนีเซียขอความร่วมมือจากเครือข่าย ยาเสพติดมานานแล้วครับ เราเคยส่งให้เขาด้วยซ้ำครับเราเคยผลักดันให้เขาไป3 คนแล้วแต่ไม่ใช่ปปสนะครับ ทางตมเนี่ยช่วยผลักดันไปแล้วเพราะเราเขามีประชุมทวิภาคี